สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธีการ ซื้อ CRO Coin นะครับ ก็วิธีการง่ายๆของผมก็คือ เข้ามา ซื้อใน Bitkub เนี่ยแหละครับผม แล้วเราจะซื้อเป็นเหรียญ XLM นะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งใส่เงินเข้าไป 2,000 บาท โอเค งั้นเราซื้อเป็นแบบ Market เลยนะครับผม เพื่อให้เป็นการเสียเวลา โอเค กดซื้อ Market นะครับ ปึ๊บ ยืนยันออเดอร์เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เงินของผมก็ไม่เหลือสักบาทแล้ว ต่อมาก็มาดูที่ Wallet นะครับ นี่เข้าแล้วครับ 167 นะครับ หลังจากที่ได้ซื้อเหรียญไปแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นการโอนเหรียญจาก Bitkub ไปยัง Crypto.com นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ฟิวเจอร์หน้าที่ Wallet นะฮะ เราจะกดถอน โอเค พอมาหน้านี้ปุ๊บ เราต้องไป หาที่อยู่ของ Crypto.com นะ เราก็จะมาที่แอป Crypto.com ครับ ปุ๊บ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการไปเอาที่อยู่นะ กดตามผมเลยนะฮะ ปุ๊บ คริปโต ต่อไปก็ XLM นะฮะ หาเหรียญ XLM ฮะ อยู่ไหนเอ่ย XLM นี่เจอแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้เราได้ที่อยู่ของ XLM นะครับผม ก็กดคัดลอก ครับ คัดลอกอันแรกมาใส่ตรงนี้ ปุ๊บ ต่อไปเราก็จะคัดลอกอันที่2นะครับ ปุ๊บ ที่ผมแนะนำเพื่อนๆก็คือมัน เป็นการโอนที่แบบค่าฟรีถูกมากนะ ผมก็จะ โอนไปทั้งหมดเลยนะครับ กดตรงนี้ ต่อไปผมต้องไปเอารหัส Google นะฮะ 3393845 93845 นะครับผม โอเค ปึ๊บ ต่อไปเราก็รอเมลเข้านะ เรากดยืนยันอีเมลเลย ไปกดยืนยันอีเมลนะครับผม ดำเนินการ โอเค ตอนนี้เราก็โอนเหรียญไปที่ crypto.com แล้วนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ coin ของผมที่โอนไปได้เข้า Crypto.com เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะทำวิธีการแลกจากเหรียญ XLM ให้เป็นเหรียญ CRO นะครับผม ผมก็จะมาที่ รูปสิงโตนะครับ แล้วก็ Crypto Wallet นะฮะ ผมก็จะกดตรงนี้นะฮะ เนี่ยแท็บ สี่เหลี่ยมข้างบนนะฮะที่มีจุดเหลืองๆกดเข้าไปฮะ คือ ทั้งหมด 167 นะฮะ ผมจะได้ CRO มาทั้งหมด 312 นะครับ กดเข้าไปฮะ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้ผมได้ แลกเหรียญ XLM เป็น CRO เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม